สวัสดีครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับนะก็อยากให้ท่าน ทำการตรวจเช็ครถนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือระบบเบรกนะครับที่มีปัญหากันเยอะนะครับนะก็คือเบรกผ้าเบรกจะหมดไวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ จะพามา ชมการถอดเช็คนะครับชุดเบรกหน้าหรือดิสเบรกนะครับนะก็ขั้นแรกก็คือ ถอดล้อขึ้นแม่แรงนะครับแล้วก็ มาดูใกล้ๆครับอย่ามาใกล้ๆเลย อ่ะถอด ถอดลงล่างนะครับ อ่า ต้องถอด ชุดปั๊มเบรกออกก่อนนะครับ นะคราวนี้เวลาวิ่งไปเขาบอกว่ามีเสียงดังนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าอาการเสียงดังที่ ล้อนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า ดึงปั๊มออกมา อ่า เอาผ้าเบรกออกมาครับ เอาผ้าเบรกออกมาดู เห็นไหมครับ ถ่ายตบลงข้างล่าง ตบลงไปข้างล่างเลย อ่าแน่นอ่าตบลงไปข้างล่างอ่ะมาดูเห็นไหมครับนี่เราสันนิษฐานเบื้องต้นแล้วนะครับไม่ใช่สันนิษฐานนะครับ อ่ะผ้าเบรกทุกอันมันจะมีตัวเตือนอยู่นะครับ มันจะมีตัวเตือนนะครับอันนี้ตัวเตือนเนี่ยมันถูกกินไปลึกมากแสดงว่าเหล็กตัวนี้ครับมันต้องไปกินจานเบรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ทำการเอามือลูบดูนะครับนะที่ที่ที่จานดิสเบรกเห็นไหมครับมันเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นร่องลึกนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการถอด จานดิสเบรกเดี๋ยวท่านนี้ถอดไปมาดูฝั่งนี้ครับ พิจารณาฝั่งนี้ครับ ล้อฝั่งขวานะครับ อ่าเหมือนกันครับถอดออกมาเลยครับถอด ถอดออกมา อย่างนี้น่าจะสว่างอยู่ หมดเหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ กินลึกอ่ะถอด ถอดคาลิปเปอร์ออกมานะครับบล็อกเบอร์เจ็ดถอดออกมา เพื่อที่เราจะได้จะได้ดูจานดิสนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้ามันไม่ลึกเราก็ เปลี่ยนผ้าเบรก นะครับ อ่าจากนั้นก็ดึงนะครับออกมา อ่ามาดูฝั่งนี้ฝั่งนอก ไม่มีปัญหาดูฝั่งในครับ เห็นไหมครับนี่ครับที่มันกินเข้าไปเนี่ยครับมันลึกเห็นไหม ต้องไปเจียระไนจานเบรกนะครับนะเจียระไนจานเบรกก็คือเจียออก นะครับเจียออก นะสองทั้งสองข้างต้องเจียไม่งั้นมันจะดึงครับ นะโอเคนะครับปิดคลิป ครับก็ให้ท่านไปทำการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คระบบเบรกนะครับนะช่วงนี้หน้าฝนก็ ถ้าวิ่งไปแล้วมีเสียงดังนะครับตัวเตือนมันขูดอยู่ดังเสียงวิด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 ให้ท่านทำการตรวจเช็คทันทีนะครับอย่าวิ่งอย่าใช้รถนะครับโดยไม่ตรวจเช็คไม่งั้นมันก็จะทำต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ